ISOconsult สวัสดีค่ะ ใน อี พี นี้นะคะจะทำทั้งหมด สิบ อี พี ที่จะแสดงให้เห็นตัวอย่างที่ไม่ควรจะมองข้ามในการทำ Internal Quality Audit สำหรับระบบ IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า นะคะตัวถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไป Audit เรื่อง Change Management นะคะที่เกี่ยวข้องกับการจัดการการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็ควรไม่ควรจะพลาด สาม คำถามนี้นะคะ ประเด็นแรกนะคะก็คือมีการระบุการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์และการบริการไว้หรือไม่ ถ้าเมื่อไหร่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราได้กำหนดหรือว่าเราได้ระบุไว้หรือไม่นะคะคำถามที่สองนะคะ แล้วก็มีการทบทวนและอนุมัติการเปลี่ยนแปลงนั้นก่อนที่จะปฏิบัติหรือไม่นะคะ และวิธีการในการทบทวนและก็อนุมัติเนี่ยกำหนดไว้ว่าอย่างไรนะคะคำถามที่สามนะคะ เมื่ออนุมัติเสร็จแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงนั้นมีการนำไปปฏิบัติ และก็บันทึกไว้หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราออก Change Notice หรือว่าเอกสารเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเราต้องบันทึกไว้เพื่อใช้เป็นเอกสารอ้างอิงไว้เสมอนะคะ นี่คือคำถามตัวอย่าง สาม คำถาม ถ้าเราไปทำ Internal Audit ของระบบ IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ในหัวข้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการการเปลี่ยนแปลงค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สนใจโครงการฝึกอบรมหรือว่าที่ปรึกษานะคะ ติดต่อเราได้ที่ Line ไอ ดี ISOconsult หรือเข้าไปในเว็บไซต์ isoconsult dot org ค่ะ